สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาทานทานข้าวปูผัดผงกะหรี่กันนะไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเห็นกับข้าวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวขอจัดกล้องนิดนึงนะเพราะว่าเป็นกล้องเป็นมือถือตัวใหม่อ่ะยังไม่ชินนะนะคะเพื่อนๆนก็ยังไม่ชินก็เลยเหมือนว่าต้องบอกว่าจัดกันจัดระเบียบกันนิดนึงนะคะเพื่อนเพื่อนเนาะเดี๋ยวมาทานกันเลยค่ะปูผัดผงกะหรี่ สวัสดีครับเพื่อนๆของงานของงานค่ะของงานของงานก็ต้องให้นั่งให้เห็นกัทั้งสองคนเห็นไหมสีผมใหม่เห็นกันยังเห็นกันป่าวสีผมใหม่ไม่แน่ใจว่ามันไกลไปไหมอะไรอย่างเงี้ย Ik ga klein bij dat is allemaal klein niet nu. Zie je? Ik zie genoeg. Er zit er nog steeds die joh mee opgemaakt hè. ลุงคันหึงค่ะลุงคันบอกว่าเธอทาอะไรกับผมเธอไอวอนทู t s วีไอวอนไ a วอน o ชไม้ิดนิวมาเด l k i about your face อ๋อ my face เห็นไพอแต่งหน้าแล้วลุงคันหึง my face is that h uh, e n i i do for my hair new uh huh. and when i not make up and that bedul is uh, nice balance ลูกฮันลูกฮันลูกฮันตกใจลูกฮันบอกฉันไม่เคยเธอเห็นเธอแต่งหน้าแต่งหน้ามาเข้ากล้องแค่นี้ก็หึงแล้วค่ะก็ถึงไม่อยากแต่งไงพอแต่งปุ๊บมีการผิดสังเกตปุ๊บอะทำไมมีการแต่งน่องแต่งหน้าออกกล้องเดี๋ยวนี้นี่ประมาณนี้แหละค่ะเข้ากันดีกว่านะ Para mim o pouco จะแ,แทบปูทีหลังไหมคะเพื่อนๆอยากแท้ตอนเนี้ยกินน้ำปู

Mama lijkt, hij heeft Ja. Ja. Kijk, die je over de bedrijf niet zou dat Eigenlijk nog een voor je altijd, hij heeft ook tijd. Nee. Maar je fijn dat je zegt dat je goed tijd hebt, meer dan vroeger. Mooi vroeger? Ja. Ja. คนนั่นสิยาแบงค์กลับสิอึมฮึมน่ะขอบคุณครับเอ๋บอกเขาเอบอกเลยว่าแบนค์กลับชมว่าพูดไทยเก่งขึ้นแกก็บอกขอบคุณครับ Last oh I buy a nose. A red nose. And I go to a fat girl. Why? <laughs> <laughs> for joking. <sighs> <sighs> I learned Santa Claus at school. You have... ...things for Santa Claus? <sighs> <sighs> no, I learned for Carnival. Yeah. ผมผผมมทานเยอะไปครับตายยาบานครับผมทานเยอะผมทานเยอะไปครับบายครับจุกจุกท้องครับท้องครับคุณจะไม่ไกินอาหารเมื่อฉันพูดมั้ยแต่พูอยู่อิสุมนะ ผมมขอตัวขอตัวไปดูทีวีก่อนครับนี่จะเฉยใครเฉยไปนั่งพักผ่อนก่อนครับไปไปนั่งพอนไปปมนอนครับโอเคไปถือว่าที่อยู่ชอบถือว่าทำอะไรท้่อยู่อ่าพอทาเยอะพอทาเยอะแล้วปวดท้อง แกทำเยอะแล้วแกปวดท้องกัน่นท้องนะคะเพื่อนๆ กินไ้ก็ไม่อร่อยเท่าส้มตำกินไ้ก็ไม่อร่อยเท่าน้ำพริกเท่าขนมจีนเท่าส้มตำแล้วก็เท่าน้ำแต่ว่ามีผักยเยอะอผักเยอะอร่อย ban mày em mi mi khua nè ที่ไม่อยากบางทีก็ไม่อยากกินปูอย่างนี้แหละแบบว่ากัดยากัดยากแกะยาก I'm mm -hmm. กระท้นนะคะบางทีมีเสียงซึืดเสียงซาดนะมันกินปูอ่ะมันต้องมีเสียงดูดอ่ะกินปูมันต้องมีเสียงดูดนะนะคะเพื่อนก็ไม่มีเสียงดูดก็พูดดีเกินละ รุงคันเมื่อกี้จะถามว่าพี่รักสองวันนั้นนะแต่งหน้าออกกล้องแปลกๆมีการมีการถามเราแปลกๆมนแกหึงค่ะเพื่อนๆแกหึงแกเห็นแต่งหน้าออกกล้องไม่ออกกล้องไม่ได้อืมแกหึงอ่ะ แค่ถึงว่าพี่รักเธอยังสาวอยู่เธอจะทิ้งฉันไหมเราทำทุกคืนูกสาวแกนะเพื่อนเราทำทุกคืนเธอยังสาวเธอยังสวยอยู่เธอจะทิ้งฉันไหมบอกไม่ทิ้งหรอกเราก็ลำบากมาด้วยกันเราก็สุขทุกข์มนด้วยกัน,กกน,กนตั้งห้าหกปีแล้ว จะทิ้งทําไมไม่ทิ้งหรอกเธอก็ทําเป็นหึงนี่แหละก็หึงอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็ทําให้เราฉานนะเพราะเธอชอบผงฉันบ่อยๆเงียบไปพักหนึ่งเงียบไปพักหนึ่งเดี๋ยวพอถึงตอนต่อไปก็มาถามต่อยถามตอ่อที่รักยังแก่นะเธอเธอ,อยังรักฉันอยู่ไหมเราก็บอก รักสิทำไมจะไม่รักรักเหมือนเดิมนั่นแหละถึงเธอเธอเป็นคนดีนะฮันฉันทิ้งเธอไม่ได้หรอกถ้าเธอไม่ทิ้งฉันก่อนฉันก็ไม่ทิ้งเธอหรอกเราก็เลยพูดอย่างนี้สบายใจนอนหลับค่ะเขาสบายใจเขาก็ทนหลอกนะอือก็ประประำเลยแกแกขี้หึงอนะคะลุงฮันเนี่ยแค่เห็นแต่งหน้าออกกล้องมาสองสองวันเนี่ย แกก็มาถามแล้วว่ามันแปลกๆนะทำไมเธอแต่งหน้าแต่งตัวออกกล้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเนี่ยสีผมอ่ะเราไปทำใหม่ถ้าเราไม่แต่งหน้าแล้วมันจะแบบว่ามันจะดูโซมไปอะไรอย่างเงี้ยอืมมันจะดูไม่ดีไงเราก็เลยบอกเขาก็มองเราแปลกๆตุงหันแกตะลกตลกครับเพื่อน แกนี่ใส่ดีนะลุงอันแกนี่ใส่ดีแต่แกเป็นคนขี้หงุดหงิดอารมณ์ร้อนขี้หงุดหงิดอารมณ์ใจร้อนขี้หงุดหงิด แกจะมาพูดเรื่องการเมืองบอกว่าอารีตีทโออยู่ไหมพูดการพูดอะไรตั้งนั้นมูงทีแบบก็ลืมก็ลืมว่าเราอารีตีทโออยู่อะไรนงนะ แกก็ลืมแกอินแล้วค่ะเพื่อนๆทางข้าวไปเยอะส่วนเนี่ยเอเยอะเลยต้องใส่จะได้พรุ่งนี้มื้อหนึ่งอะนะคะอินแล้วถ้าไม่อิ่นก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วข้าวจะเนี้อ เนี่ยกินปูเนี่ยแก่ยากถึงว่าบางทีก็ไม่ค่อยอยากจะกินโนโยกเว้นแต่ยำเพราะว่าน้ำยำเข้าไปเราก็แบบว่ามาัจุ๊บจุ๊บมามาแบบมันดูดน้ำยำเข้าไปอะไรอย่างี้แต่ก็อร่อยนะคะเนี่ยปูผัดพรองแกลีเซมือเอน๋นะไม่ได้เติมเครื่องไม่ได้อะไรเลยใส่เท่าที่เพื่อนๆเห็นวิธีปรุงนั่นแหละใส่ครั้งเดียวเลยจบเลยไม่ได้ใส่อะไรเลย ไปแล้วค่ะเห็นสีผมยังเห็นสีผมชัดยังสีผมสวยไหมสีผมก็สวยไหมเห็นปะเห็นชัดยังเขาก็แต่งหน้าให้เข้ากับสีผมไง <c oughs> ความติงตองเริ่มจะมาไปแล้วนะขอบคุณที่กดติดตามและซับสไคร์โครฮัแรนแลนด์แดนหันสาใบพิค์และก็ขอขอบคุณที่กดติดตามซับสไคร์โครแดนหั่นสาไปลุงฮันด้วยนะคะเ,เพื่อนๆคนไหนสนใจอาหาร สูตรของฮอลแลนด์สูตรต่างชาตินะคะก็ไปดูช่องของลุงฮันโครแดนทังสามใบลุงฮันไม่ว่าจะเป็นเอ่อการทำสปาเกตตีไม่ว่ากันจะเป็นการทำไข่เจียวหน้าพิซซ่าหรือมไม่ว่าจะเป็นอาหารอื่นๆหรือว่าจะเป็นขนมของเด็กๆทานมื้อเช้าอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งอ่ะเราจะรวมตัวไปไว้อยู่ที่นู่นนะคะอาหารต่างประเทศเนี่ยเราจะรวมไปไว้ที่ช่องลุงฮันหมดนะคะส่วนอาหารไทยฝีมือของเอก็จะเก็บมาไว้ช่องเอ ส่วนของลุงหันก็จะไปอยู่ช่องลุงหันนะคะอาหารฝรั่งทำง่ายไม่ได้ยากอ่ะนะคะถ้ามีแบบว่ามีเครื่องแบบว่าเราก็ถ้าเราไม่มีเครื่องเราก็ดัดแปลงเอาได้อ่ะนะคะเพราะเราคนไทยเราง่ายอยู่แล้วแหละเราไม่ได้แบบว่าพิธีพิธัพธนพิธีพิถันหรือว่าพิธีดีตองอะไรมากมายอ่ะนะคะเพื่อนๆไปแล้วค่ะเดี๋ยวคุยเยอะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก็จะลองค้างเอา <laughs> เก่งใจ่าค่ะ <laughs> <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบายไปเจอกันคลิปหน้าคะ่ะขอบคุณคะ่ใะให้ดูสีผมะใจดูสีผมเลนี่ไงสีผมเขาเห็นปะนิดนึงให้ดูสีผมนิดนึงเห็นไหมคะเนี่ยมันก็ติดแค่ตรงนี้อ่ะติดแค่ตรงนี้กับตรงนี้พอย้อมมาข้างหลังมันก็ไม่ติดนะคะเพื่อน,น,นก็ติดแค่นี้แหละมันก็ปิดแค่ตรงนี้แหละเนี่ยวันนี้สระผมก็ มันไม่ได้ติดอะไรเยอะมันติดแค่นั้นล่ะค่ะนะมันก็ติดเท่าที่เห็นเนี่ยละค่ะเนี่ยสีผมนะไปแล้วนะไปบายรอบนี้ไปจริงๆรุ่นถึงนอกอากาศหนาวแล้วย้ายผักย้ายอะไรลงไปแล้วย,ย้ายผักย้ายอะไรออกไปแล้วนะคะเพราะว่าถ้าอากาศหนาวปุ๊บเอ่อจะผักจะไม่ขึ้นละผักจะไม่ขึ้นแล้ว,ลวเราต้องซื้อเอาแล้วนะคะ รู้สึกวันนี้จะหนึ่งองศานะคะเพื่อนๆนะไปแล้วบ๊ายบาย